เดชสอนทอง
หรือที่ทุกคนรู้จัก Birthday Show
ครับผมฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับพระเอกรูปหล่อนิสัยดีอีกหนึ่งท่าน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กราบขอบพระคุณนะครับคณะเจ้าภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดพระภิกษุสามเณรทุกรูปคณะแม่ครัวทุกท่านนะครับที่ดูแลให้การต้อนรับพวกเราทีมงานนพรัตน์ไม้หอมเป็นอย่างดี
ครับผม
นะครับแล้วก็มี คณะกรรมการมาฝากประกาศนะครับผมใครที่ ทำกระเป๋าสตางค์ล่วงไว้นะครับ
เฮ้ย
เป็นกระเป๋าสีดำ ใบเล็กๆประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ในกระเป๋ามีเงินอยู่ 2,500 บาท
2,500 บาท
นะครับมียาบ้าอีก3 เม็ดนะครับมารับได้หลังโรงลิเก
ใครอ่ะใครเขาจะไม่ยอมรับ
เดี๋ยวต้องมีมาเชื่อกู
ท่านผู้ชมผู้เกียรติที่เคารพนะครับ
เฮ้ย
บัดนี้องค์พระมหากษัตริย์เตมังยี ได้ทราบข่าวการกรีธากองทัพของหงสุวรรณแห่งหงสวดี โดยมีองค์พระราชอนุชามินทรากำลังต้านศึกกับองค์กษัตริย์หงสุวรรณอยู่ จึงสั่งให้กำลังทหาร องค์พระราชอนุชาคนกลางรามิน เป็นนายทัพ และองค์พระมหากษัตริย์เตมังยีนั้น เป็นทัพหลวงเข้าไปช่วยศึก แห่งหงสุวรรณในครั้งนี้
มึงเชื่อ
เสวตฉัตรเตมังยีเรื่องราวจะเป็นเช่นไรติดตามชมครับ
ยังไงก็แพ้มึงเชื่อเหอะศึกเนี้ย
มึงรู้ได้ไง
ล้ำกันขนาดเนี้ยเฮียไปไม่ทันหรอก นี่ครับและฝากไว้ด้วยเชียร์ครับเพลงผู้สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกหนึ่งท่าน เพลงผู้นำทีมงานครับเพลงนพรัตน์ไม้หอม ถึงแม้ท่านจะมีพระเอกในดวงใจอยู่แล้ว
ครับ
ยังไงก็ฝากพระเอกนพรัตน์ไม้หอมเป็นลูกเป็นหลานของท่านชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกหนึ่งท่าน นะครับจะมีงานการค้างคาใดติดต่อเรียกใช้ในมือโทรศัพท์ 0879144609 หรือติดต่อได้ที่ Facebook คณะนพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจ วันพรุ่งนี้ครับเราทำการแสดงกันที่วัดไซ จังหวัดนครปฐม วันที่10 13 14นะครับเราทำการแสดงกันที่วัดพระนอน
จังหวัดอะไรวะ
อำเภอบ้านไข่บ้านมันจังหวัดหาแดกกันเวง
จังหวัด อ้าว ไม่มีงานนี่หว่า
วันที่15ครับ งานไหว้ครูของพระเอกเอกพงศ์พนมกร
ครับผม
นะครับพระเอกรับเชิญมากมายนะครับนพรัตน์ไม้หอมพระเอกวัฒนานันท์ลูกกบเสียงหวาน และพวกเราก็ไปกันด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ครับชมความสง่างาม การลอยหน้าลอยตามเหมือนลำตัดแม่ประยูน เลยไปรับรางวัลด้วยครับหัวหน้า
กูว่าไปแท็กซี่ไวกว่าไหม
ในนี้ไม่มี
เหรอ
ไป
โอ้
เย้
เอ๊